วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พื้นที่นะคะของการแบ่งปันความสุขนะคะ ความรักนะคะ ผ่านครอบครัว Family นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาส่งความสุขนะคะ ด้วยบทเพลงนะคะ ยอมจำนนฟ้าดินนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ คุณแม่เป็นคนร้องนะคะ แล้วก็เพลงที่สองนะคะ น้องเซนนะคะ ลูกชายเป็นคนร้องนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณแม่จะให้นะคะ ลูกชายนะคะอาบอกนะคะว่าจะร้องเพลงอะไรนะคะ มาเซนมาบอกซิว่าเพลงอะไร
ก็พอนะจ๊ะ
โอเคนะคะ ก็พอใช่ไหม ทำไมอ่ะ แค่นี้พอแล้วเหรอ
ไม่พอ
อ่ะไม่พอนะคะโอเค
เพราะว่าผิดหวังผิดหวัง
ผิดหวังนะคะ โอเค รับชมรับฟังกันเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่ะโอเค เริ่มเลยค่ะ ช่วยกันร้องด้วยนะคะ อย่าต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอ แต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอว่าหรือเปล่า ทำไมนะต้องห้ามรักกัน ความเหมาะสมนะหรือที่ยืนยาว นึกในใจมันค้านสุดท้ายต้องยอมจำนน ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่ได้พบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ฉันได้มองเธอสักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป ก็ชะนี้แค่ได้พบเจอ ก็ชะหน้าค่อยฝันกันไหม วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน พอใจแล้วใช่ไหมฟ้าดิน ที่ได้เห็นว่าคนต้อยต่ำมันต้องเจ็บต้องช้ำต้องน้ำตาตก โลกใบนี้มีคนมากมาย ทำไมต้องเป็นเราสองคน ยอมจำนนให้แล้วหวังว่าคงพอใจ ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ฉันได้บอกเธอ สักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป ก็จากนี้แค่ได้พบเจอ ก็ชาติหน้าค่อยฝันกันใหม่ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน แค่ฉันได้บอกเธอสักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป ก็จากนี้แค่ได้พบเจอ ก็ชาติหน้าค่อยฝันกันใหม่ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน คนรักกันยายฟ้าดินถึงไม่เข้า ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะสำหรับบทเพลงนี้นะคะ คุณแม่ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็นะคะตั้งใจที่จะร้องให้กับนะคะ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ ได้มีกำลังใจนะคะ แล้วก็เป็นเป็นความรักนะคะจากครอบครัวของเรานะคะ เพลงต่อไปนะคะ ก็ลูกชายก็จะเป็นนะคะคนร้องนะคะ ซึ่งบทเพลงนี้ก็มีความหมายลึกซึ้งมากๆเช่นกันนะคะมา
เพลงนี้นะ มอบให้คนที่ รักแบบ รักอ่ะ โอเค
เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย เดี๋ยวก่อน เอาต้องขึ้นโทรมันไม่ได้อารมณ์ ไม่ต้องดัง
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เอาเลยเหรอ คนเดียวคนเดียว
ค่ะ
เธอบอกว่าฉันคงผิดหวัง ไม่มีทางใดที่เราจะรักจะผูกพัน ฉันบอกว่าฉันเองก็รู ฉันเองเป็นเพียงแค่คนเคยเคยเห็นกัน ฉันขอแค่ฝันเท่านั้นเองไม่มากมาย ขอฝันได้ไหมต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า ไม่ต้องมารักไม่ต้องมีเรื่องราว แค่นี้ให้ได้หรือเปล่า ให้รักเธอ ก็ไม่มีอะไรดีไม่ได้พอสักอย่าง อย่างฉันนั้นคงยังห่างห่างไกลชีวิตเธอ แต่จะเป็นความจริงใจฉันจริงใจเสมอ ไม่ต้องการใจของเธอ ปล่อยฉันได้รักเธอก็พอ
เต้นมันมาหน่อยสิอ๋อมันมันมัน
อันนี้มันจังหวะใช่ไหมลูก
มันมันมันเหมือนมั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 นเจอ่ะ
ขอบอกว่าฉันไม่ผิดหวัง ไม่ ทางใดที่เราจะรักจะผูกพัน ความสุขของฉันมีเท่านี้ ได้มองใครๆก็พอไม่ขอใกล้กัน ฉันขอแค่ฝันเท่านั้นเองไม่มากมาย ขอฝันได้ไหมต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า ไม่ต้องมารักไม่ต้องมีเรื่องราว แค่นี้ให้ได้หรือเปล่าให้รักเธอ ก็ไม่มีอะไรดีไม่ได้พอสักอย่าง อย่างฉันนั้นคงยังห่างห่างไกลชีวิตเธอ แต่จะเป็นความจริงใจฉันจริงใจเสมอ ไม่ต้องการใจของเธอ ปล่อยฉันได้รักเธอก็พอ ไม่ต้องมารักไม่ต้องมีเรื่องราว แค่นี้ให้ได้หรือเปล่าให้รักเธอ ก็ไม่มีอะไรดีไม่ได้พอสักอย่าง อย่างฉันนั้นคงยังห่างห่างไกลชีวิตเธอ แต่จะเป็นความจริงใจฉันจริงใจ เสมอ ไม่ต้องการใจของเธอ ปล่อยฉันได้รักเธอ ก็ไม่มีอะไรดีไม่ดีพอสักอย่างอย่างฉันนั้นคงยังห่างห่างไกลชีวิตเธอแต่จะเป็นความจริงใจฉันจริงใจเสมอไม่ต้องการใจของเธอปล่อยฉันได้รักเธอก็พอ ปล่อยฉันได้รักเธอก็พอ
เย้ นะคะนี่ก็คือบทเพลงนะคะอ่าทั้งสองเพลงนะคะเพลงยอมจำนนฟ้าดินแล้วก็เพลงอะไรน้องเซน
ก็พอนะจ๊ะ
ก็พอนะคะจบไปแล้วนะคะซึ่ง
นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะ
นะคะไม่มีนะจ๊ะนะ <laughs> นะคะนี่ก็เป็นเพลงนะคะสองเพลงที่เราตั้งใจที่จะทำขึ้นมานะคะเพื่อส่งมอบความสุขแล้วก็กำลังใจให้กับทุกคนเนาะสำหรับใครที่นะคะขาดแรงบันดาลใจนะคะขาดกำลังใจในการสู้ชีวิตไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวความรักนะคะหรือว่าการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะก็พื้นที่นะคะตรงนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะในการก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะที่ตัวเองปรารถนานะคะก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันไปเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพอแค่นี้เนาะน้องเซนเนาะ
พอแค่นี้ความรักมันจบแล้ว
โอเคนะคะพอแค่นี้นะคะความรักมันจบแล้วยังเซนยังไม่จบนะเพิ่งเริ่มต้นนะคะก็นะคะความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนขอให้มีความสุขมากๆค่ะ มาเซนบ๊ายบายเจอกันค่ะสู้ๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย